And economy.
请沿途紧握扶手。
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันกิจ
ตอนนี้อยู่ฮ่องกงนะครับ ก็สรุปแล้วตั้งแต่ ลงเครื่องมาเจอตมจริงๆเจอตมนี่รู้สึกว่าทีแรกจะคิดว่าชิวๆนะไม่ชิวเลย <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันกลัวตอบไม่ได้ กลัวตอบแล้วลิ้นพันอย่างเงี้ย ก็สรุปก็ ผ่านตมเสร็จก็ไปถาม จริงๆไม่ต้องถามก็ได้ครับมาที่เนี่ย train ticket อะแล้วก็มาซื้อเพื่อที่จะไปมาเก๊าต่อ ถ้าจะไปมาเก๊าก็ต้องซื้อเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นบัตร Octopus ครับ เป็น bus นะ รถเมล์ประมาณนั้น แต่แถวมันโคตรยาวนี่รอประมาณ 20 นาทีเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เนี่ยแถวนี้เห็นแถวปะ Train ticket to the city อะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อกิจ
ก็ไปมาเก๊าครับ มาเก๊า888 <laughs> มาเก๊ามาเก๊าเฉยๆทริปนี้บอกเลย ไม่รู้ plan อะไรทั้งนั้น มาเที่ยวตามอา <laughs> อาวันเป็นคนจัดทริป น่ารักสุดๆ ตอนนี้ที่ฮ่องกง เวลา 10:58 ห่างจากไทยชั่วโมงนึง กรุงเทพตอนนี้ 9:58 ถือว่าตื่นเช้ากว่าเดิมชั่วโมงนึง โอเคครับ หลังจากซื้อตัว Octopus ใช่ป่ะ ไม่ได้รอครึ่งชั่วโมงนะ สรุปรอชั่วโมงนึง แล้วก็ลงลิฟต์มาจากฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็จากที่อาวันดูข้อมูลก็จะเป็นนั่งรถเมล์สาย B4 นั่ง shuttle bus <laughs> สาย B4 เพื่อที่จะไปมาเก๊า แล้วก็ไปมาเก๊านี่ต้องตมอีกรอบอะครับ
ใช่ครับ
ต้องตมอีกรอบทำเหมือนที่มาจาก ข้างบนครับอีกรอบหนึ่ง
ขึ้นไปแล้วมี ขึ้นไปแล้วมีที่ติดก็ใช้เอาตัวการเลยนะ
โอเคครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เพราะว่ามากับอาวันกับพี่หมี
ไม่รู้ว่าไปไหน
เกตแต่อ้าว <laughs> ไม่เป็นไรครับ สนุกนุก หลังจากขึ้นรถ B4 มา จริงๆ รถ B4 นี่คล้ายๆนี่เลยเนาะรถเมล์สาย8บ้านเรา ขับโคตรกำลังไปมาเก๊าแต่ไม่น่าจะนานหรอกน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง ประมาณนี้มั้ยฮะชั่วโมงนึงอะถึง
อะไรประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าขากลับเราจะขึ้นเป็นเรือนะไม่ได้ผมไม่ได้มานั่งสาย B4 หรือว่าสาย8นี่เลย ไม่ได้นั่งไม่ยืม ใช่ใช่ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถ shuttle bus กำลังจะผ่านเขาเรียกว่าสะพาน H
แซ่บ
Z M B ย่อมาจากฮ่องกงซูไห่ มาเก๊า Bridge นี่โอเคครับ มันประมาณนี้นะยังไม่ได้ถึงตรงทะเลนะถ้าถึงตรงทะเลเชื่อว่าน่าจะสวยกว่านี้ อันนี้เป็นคล้ายๆกับ terminal air freight เนี่ยขนส่งทางแอร์ครับ เริ่มใกล้เข้าใกล้ทะเลแล้ว
ทะเลฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็คือน้องหมี
อ่าฮะ
พี่หมีเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลย
เหมือนเด็กญี่ปุ่นป่ะ
มามิโมโกะมามิโกโกะ
ตม.มาเก๊านะคะ
ตม
ไม่พูดอังกฤษ พูดจีน ดุดัน ดุดัน
มาเก๊าแล้วครับ ไม่ใช่โอเค
หนี
จะกินอะไร อะไร โอเด้ง
ไม่รู้
เริ่มด้วยเมนูอะไร
ลูกชิ้นโอเด้ง
<coughs> มันคืออะไรครับ
อะไรไม่รู้ โอเด้งเจ๊ไม่พูดอังกฤษ
โอเด้ง ซื้อมาร้านไหน
ก็จิ้มมั่วด้วย
เป็นยังไงอ่ะ
เจ๊ไม่มั่ว เป็นกลิ่นเครื่องเทศ
อ๋อ
แกงกะหรี่ ต้องกินลูกชิ้นก่อนอย่างแรก เป็นไง
ดีไหม
feel อะไร
feel แบบผัดพริกแกงที่ไม่เผ็ด
จริงๆอ่ะจริงๆมันเยอะนะเพราะว่ามีลูกชิ้นอยู่ข้างล่าง
เหมือนผัดพริกแกงอ่ะ
ตอนนี้ครับเพิ่งเก็บของเสร็จที่โรงแรม โคตรเหนื่อยแล้วก็หิวมาก เดินมาตลอดทางแล้วก็นั่งรถอย่างไกล <laughs> ตอนนี้กำลังไปสถานที่ที่เป็นแหล่งรวมฟู้ด แบบเหมือนคล้ายๆกับอาหารพื้นบ้านใช่ไหม ในฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับชื่อว่าไทปา เป็น market ประมาณนี้ครับ
ไทยบาร์อยู่มาเก๊า
อ้าวไทปามาเก๊า
<laughs> ไทยปา
ผิด อยู่มาเก๊าครับ
ไทยปาสตรีทฟู้ด
นั่นแหละมันอยู่ใกล้ๆกันแหละมาเก๊าฮ่องกงแต่เนี้ย <laughs> อยู่ในมาเก๊า เนี่ย
เงียบเท่าไหร่
เราอยู่ที่ตลาด ที่มันรวมเรื่องของฟู้ด ก็คือชื่อตลาด ไทปา อาหารของกินโคตรเยอะเลยแต่ว่าเรามากินร้านนี้
คนเยอะ
เบอร์เกอร์กับชานมแล้วเดี๋ยวเดินกินแล้วก็ไปกินต่อหลายๆร้าน
แพนกล้องไปทางไหนก็มีแต่คนเคี้ยวแปลว่าร้านอาหารแน่นอน
อืม
เบเกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ ข้างในก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
and milk tea
อะไรอ่ะ ร้านอะไร
อ่ะจากร้านเซกีคาเฟ่
น้องหมีอ่ะ
ห้อง
ชานม
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ทำไมอ่ะ
ชื่อร้านกี
อะไรอ่ะร้านอะไรร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน
ส่วนใหญ่ฮ่องกงจะลงท้ายว่ากีนะครับ อันนี้เซกี
พอเทียบกับราคาแล้วมันแบบ มัน
อืม
หลองแหลงไปอะเนาะ
จืดเลยแหละ ประมาณนี้แต่ว่าเบอร์เกอร์เดี๋ยวลองก่อน
ใครรีวิวเนี่ยเดี๋ยวกลับไปคอมเมนต์
ลองดิกิต
ลองเลยแล้วกัน
ก็ร้อนร้อนจะจับอย่างนั้นอย่าจับอย่างนั้น อ๋อ ไม่ไหวแล้ว
อันนี้คือเป็นเครื่องในวัวเดี๋ยวลองชิมดิ ก่อนกินอย่างนี้ก่อนอาบอกว่ามันเหมือน อะไรนะแกงก
แกงกะหรี่
<laughs> ะหรี่
เผ็ดนึกว่าเหมือนวันอา
อื
<laughs>
ทิตย์
ม
แต่ว่ามันจะมีความแบบแตกต่างจากที่ไทยมากเลย
เอากิตลองดิ อืม
เฮ้ยอร่อยมันเหมือนเป็น
หมีอ่ะ
feel เหมือน
หมีอ่ะ
มีความกะหรี่เบาๆ
กะหรี่เบาๆแล้วก็แกงใต้ผสม <laughs> เอาจริง
คือดีฮะ ร้านมา
อันไหนอ่ะ
ดี
ดูร้อนอ่ะ
โอเคฮะหมี
อืม
เป็นไงบ้าง
อย่างนี้หรืออย่างนี้
เหนียวไหม
อืม
เหนียวไหมหรือเปื่อย
อืม ไม่เหนียวไม่เหนียว
รออยู่เกือบชั่วโมงอะ
โอนานสลับไป
ได้ไหมหมี
ไอที่ต่อเมื่อกี้ครับ ครึ่งชั่วโมง
ทาร์ตไข่ร้านดัง
ทาร์ตไข่ ดึงออกมาโชว์สักหน่อยไอ้แถมเสื้อแถมเสื้อ
อื ม
ร้อนไหม
โอ้ย
กำลังร้อนเลย
ร้านดัง
กลุ่นเลย
มีถือให้
รอคิวนานมากเลยร้านเนี้ย
อืม
เฮ้ยหมีลองดิ
อืม
อย่าร้อน
หมีลอง
ร้อน ดูน้องกิดก่อน
เป็นไงบ้าง
ถือให้มีถือให้
เฮ้ยอร่อย
อร่อยปะหวานปะ
อร่อยหวานแต่ไม่ได้แบบ
พอดีหอม
หวานเลี่ยนเออหวานกำลังหอมอะ
มันร้อนค่ะยังกินไม่ได้อะ
แต่เพดานตอนเนี้ยไปละ
<laughs> คำแรกอร่อยป่ะ
คำแรกอร่อยคำต่อไปไม่รู้สึก
<laughs> ปากพองหมีฮะ
โอเค อืม
This all 10. Oh,
โอเค
this Chinese language 2P 50.
One อืม อันนี้ squiddy
คล้ายๆกับอะไรหม่าล่า
墨魚fish fish อืม fish one
White fish 咯，唔識就唔識咪黃色咪 yellow fish 咯，
ใช่
你教慢你啦，唔使教啲咁難嘅俾你啦。
ปะ เชื่อ
ลูกชิ้นค่ะ อันเดียวร้านเดียวกับร้านเนื้อเครื่องในเนื้อเมื่อกี้
เป็นไงบ้างรสชาติ
จืดกว่าแต่ว่าความเผ็ดเท่ากันเพราะว่าซอสเดียวกัน
ปกติแล้วกินที่ไทยเนี่ย แป้งเยอะถูกป่ะเนื้อน้อยแป้งเยอะอันนี้คือยังไง
แป้งเยอะเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือยังกินไม่ได้เพราะว่า
<laughs>
กินมันร้อนอ่ะ
ร้อนลวกปาก
อุ้ย
ลองชิมผักดูก่อน
ซดน้ำดูดิ
กินลองดิ
ร้อนนะ
ลองรสเกลือ
เมียตัวจริง นี่อะไรอ๋อ
ไอเค็มซอง
อืม รสชาติเหมือนนี่เลยครับ
แกงเหลือง
แค่เค็มซอง เออใช่มันเหมือนแกงเหลือง
มีกลิ่นแกงเหลืองเลยไม่ใช่แกงส้มด้วย
เป็นแกงกะหรี่ ที่มี
แกงเหลืองผสมแกงกะหรี่
อ่ะแกงเหลืองผสมแกงกะหรี่ ตาม
กินอิ่มยัง
อิ่มแล้วครับ แต่ว่ายังอิ่มไม่สุด เพราะว่าเพิ่งจบไปแค่ซอยเดียวเอง
เดี๋ยวนะ
เหลืออีกซอยหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปดูซอยใหม่
เดี๋ยวไปต่ออีกซอยหนึ่ง
อิ่มมาก อิ่มมากมาก
แล้วนี่อิ่มอะไรหมี่ก็ต่ออีกซอยหนึ่งแล้วนะ
หิวเบียร์แล้วตอนเนี้ยไม่ไหว
งั้นเรากินเบียร์ไปด้วยกินกับแกล้มไปด้วย
ฟ้ามันแบบ ฟ้ามันบอกว่าได้เวลาเบียร์แล้วเธอจะหาแบบขนมกินไม่ได้ เธอจะต้องกินเบียร์
ตรงเนี้ยไม่มีต้องมีถ้ามีต้องเดินออกไปอีกหน่อยนึง
พยายาม search อยู่เซเว่นใกล้ฉัน ได้
ไป
เพื่อเบียร์ฉันจะไป
ไป
ราคาเท่าเมืองไทยเลย
เปลี่ยนสายแล้วครับ น้ำเปล่าแม่งแพงต้องเบียร์
แก
อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เบียร์อะไรอ่ะ
Snow Beer
สโนเบียร์
รสชาติดีครับ
รสชาติเป็นไง
อร่อย ถือว่าดี
ได้ใช่ไหมแล้วนี่อะไร
ชิงเต่า ชิงเต่าเพียวดับ
อ๋อ
กินง่ายกินง่าย
ขอดูกระป๋องหน่อยเลย อ๋อ
เปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนมือ
ดูน้องหมีนะ
ลองชิมเต่าแล้ว
น้องหมี เป็นไงบ้าง
สดชื่นเพิ่งสดชื่นเนี่ย
ดีเลยนะ
เที่ยวมาทั้งวัน
โอเค เบียร์ time อ่ะ
จริงๆถ้ากินตั้งแต่11 โมงที่แบบเหนื่อยๆยมๆก็คือแบบ
เป็นลมเป็นลมเดินทางเยอะวันเนี้ย
ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วสดชื่นแล้ว
เพื่อที่จะกลับไปทาง
ใครปล่อยให้มากินตอน
เดินถ้าเราเดินไปทางนี้
6 โมงเย็น6 โมงเย็นเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไปหาสะพาน
มืดมาก
เหมือน
ทางม้าลาย
อันไหนชอบอันไหนกว่ากัน
ชิงเต่า ชอบนี้มากกว่า นี้ต้องสดชื่นมากเลยต่าง
มันต่างกันเหรอ
เอามาลองดิ
กัน เบียร์ต่าง มีลองดู ต่างกัน
ไว้ หนูเลือกอันใหญ่สุดมาเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
ใหญ่สุดแต่ว่าถูกสุด
โอเคอันนี้หน่อย
ไอเอาบัตรใครจ่ายตามนั้นมันจะได้แบบเอเวอเรสใช้
แบ่งกัน
ไม่เดี๋ยวพอเลือก
อืม เออว่ะน้ำเงินมันดูแบบ
ฟินว่ะ
เออมันดูแบบ เบียร์กว่า
โอ้ปีก็เต็มเลย
ครับอ่ะ
อร่อยไหม
ได้
ลองรถด้วย นี่เดี๋ยวไปไหนต่อกั้ง
ไป The Londoner
ลอนดอน
ตรงนั้นเลย
ลอนดอน
ไปยังไงอ่ะ
ครัวไทย รถเมล์
ไปบัสสาย15นะคะ จากตรงน
ไปี้สาย15หรอ
สาย15 15นะคะ
เพลส
จะสายไหนก็แล้วแต่ก็ขับเหมือนสาย8อยู่ดี ปวดหัว ว้าว
กิชี่
มวลมหาประชาชน
The Londoner ครับ สวยงามนะ วันนี้อากาศดีเหมือนกัน ลองดูครับ ไม่ค่อยอยากพูดเลยดูวิวดีกว่า
<laughs> สดใส The Londoner
พาลีเซีย
ใช่ ปารีส
ตอนนี้อยู่ตรงไหนละกิจ
อยู่ที่ตึก ลิสบัว จะเป็นตึกที่
เป็นโรงแรม
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่จะมาถ่ายรูปกันนะ เป็นโรงแรมเหมือนกันชื่อโรงแรมลิสบัว
แต่ที่ร้านนี้น่ารักอะร้านนี้น่ารักมากมากเลย ขายอะไรอ่ะ กันไกรมือนี่ ตัดขาด
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ย เอ็ด